ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 1297 ตอน เปิดทรัพย์รับโชค หลวงปู่มีแต่ให้ ตอนจบ ด้วยแรงศรัทธากว่า 20 ปีของผู้หญิงตัวเล็กๆที่มีนามว่าอุสาศรีเมือง ที่มีต่อหลวงปู่สวง จนทำให้ปัจจุบันนี้เธอได้รับหน้าที่ช่วยเหลือผู้คนที่ประสบกับความทุกข์ไม่ว่าจากเรื่องลี้ลับ ความเจ็บป่วยหากเธอช่วยได้เธอเต็มใจช่วยอย่างเต็มที่ แม้ว่าที่ผ่านมาเธอพยายามปฏิเสธการเป็นร่างของพระพิฆเนศ แต่สุดท้ายแล้วเธอก็ต้องมารับหน้าที่นี้ เธอเป็นคนที่มีความศรัทธาในองค์หลวงปู่สวงเป็นอย่างมาก และเธอก็ได้นำแรงศรัทธาที่เธอมีต่อหลวงปู่สวงมาช่วยเหลือผู้คนเหมือนดังที่หลวงปู่สวงได้ทำมาโดยตลอด เรามารับฟังเรื่องราวของเธอกันว่าทำไมเธอถึงได้มีความศรัทธาต่อองค์หลวงปู่สวงอย่างหมดใจ
พี่อู๋เนี่ยเคยถือเงิน7 หลักอยู่ในตัวแต่พี่ก็ปล่อยหลุดเนาะ ค่ะแต่บอกเลยว่า เงิน7 หลัก จะเข้ามือจนพี่ตกใจค่ะด้วยสายยานพญานาค
อืม
ปีที่แล้วเนี่ยปีนี้นะ64 นะถ้าพี่อู๋ไม่ได้ทำอะไรให้กับหลวงปู่นะหรือว่าสายพระนะ
อืม อืม
พี่อู๋ล้มหมอนนอนเสื่อเลยนะ พี่จะลุกไม่ขึ้นเลยนะ
อาจจะใช่
จริงๆพี่อู๋จะลุกไม่ขึ้นเลยนี่หลวงปู่นะหลวงปู่นะดึงพี่ขึ้นได้ตลอดเลยนะ
อืมใช่ใช่
นี่พี่ขึ้นเพราะหนึ่งพี่ทำบุญหรือว่าเพื่อนที่พี่ทำคลิปให้หลวงปู่เนี่ยหลวงปู่บอกว่าเห็นตลอด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมใช่
บอกว่าพี่อู๋เนี่ยเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูง
อืม
ถ้าไม่แน่จริงเอาพี่ไม่ลงอะ ถ้าเป็นสายนะถ้าเป็นสายฮินดูนะหรือว่าสายเทพนะพระศิวะคุมพี่
อืมอืม อืม
มีพระศิวะคุมนะ
อืม
พี่รู้จักพระศิวะไหมคะ
รู้จักแต่ชื่อนะ
พระศิวะเทพมหาเทพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสายฮินดูอะค่ะ
อืม อืมเหรอที่มีงูใช่ไหมคล้องคอใช่ไหม
ใช่ มีงูอยู่ที่คอก็พี่เกิดมะเสงไงเขาบอกว่าถ้าพี่บูชาเทพองค์นี้นะ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า อืมอืม
พี่บูชาเทพองค์นี้นะ
อืมอืม
พี่จะมีทรัพย์เยอะมากเพราะว่ามะเสง
เหรอ อ้าว
งูเล็กหรือว่าพญานาค
อืม
พี่อู๋นึกภาพเนาะ
อืมอืม
นิคมเวลโก สายบางนาตราด
อืม อืม
ดูได้เลยพระพรหมพระพิฆเนศสูง2 เมตร 30อ่ะสาตั้งนะ
อืมอืม
คุณจริยาลิมติบูลอ่ะครัวเจ๊ง้อ
อืม
ร้านอาหารครัวเจ๊ง้อกับโรงเรียนสอนทำอาหารดูได้เลยพญานาคตี้จูเอียพระพิฆเนศสีเขียวสัตธรรมนะ
อืม อืม อืม
ใช่ค่ะ คนเขียนละครช่อง3คุณอริตา
อืม
ทางบ้านเขาสาแก้หมดเลย
อืม
ค่ะ แกมมี่เยอะมากบรรเจิดสินทุสามเจี๊ยบพัฒนาอันนี้คือลูกศิษย์ปู่นะ หนูช่วยคนรอดตายมาเยอะค่ะ แม้กระทั่งมะเร็งระยะสุดท้าย
อืม
ก็ผ่านค่ะ ด้วยเหรียญหลวงปู่นะ
อืม หลวงปู่สวงนี่เลยนะ
เหรียญหลวงปู่สวงค่ะ
อืม
ที่บอกว่าที่พี่อู๋พูดว่าแท้หรือไม่แท้หนูไม่รู้เพราะว่าหลวงปู่ชรเนี่ยให้หนูมาเยอะมากหนูไม่ได้เก็บเลยนะ
อืม อืม อืม
แล้วก็หลวงพ่อเพชรเนี่ยให้หนูมาถุงนึงเลยวันที่พี่อู๋บอกว่าเอาพระให้เพราะหนูถวายไป
อืม อืม
4,000 ใช่ไหมท่านให้หนูมาทั้งถุงเลย
อืมอืม อืม
หนูใครเดือดร้อนหนูให้หมดเลยพี่
อืม
แล้วเนี่ยรอดกันเยอะ มะเร็งที่อวัยวะเพศที่คนยโสธร ก็ทุกวันนี้หายจากการเป็นมะเร็งนะก็หลวงปู่เรานะพี่
ใช่หลวงปู่เราสุดยอดอยู่แล้วอะอย่างคลิปที่ผ่านมาสองสามคลิปที่ผ่านมาเนี่ยอะไรอะมะเร็งอะเอ๊ะอะไรเป็นอะไรนะมะเร็งหรืออะไรอะที่ว่าตอนดื่ม
ใช่ค่ะ นี่ก็มะเร็งนะ นี่ก็มะเร็งนะ
ดื่มน้ำไปแค่นั้นเองคืนนี้ตอนเช้า
ใช่ หนูฟัง
ชกลม
พี่อุ๋
ชกลมได้อะไรอะ
ใช่ที่บอกว่ากูไม่ตายแล้วกูไม่ตายแล้วอ่ะ
เออ โอ้สุดยอด
ใช่
อืมมันยิ่งกว่าเหลือเชื่อ
ไม่รู้ว่าลูก หนูไปเนี่ยหนูไปอ่ะหนูบอกเลยว่าหนูเป็นคนที่แบบลูกศิษย์ทำมาเท่าไหร่หนู ถวายหมดอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
แต่หนูมาได้จาก
พี่อู๋ก็เหมือนกันอยู่แล้ว
หนูกลับมาได้จากโชคลาภอ่ะพี่โอ
ใช่ใช่
ท่านให้คืนอ่ะค่าเหนื่อยหนูอ่ะให้หนูคืนอ่ะพี่
อืม อืม
จริงปู่ให้หนูคืนตลอด
อืม
แฟนหนูยังบอกเลยเธอไปทีไรเธอ หลวงปู่ให้เธอทุกครั้งจนพี่ชายหนูยอมรับอ่ะ
<laughs>
พี่ชายหนูจากคนที่ไม่เชื่อเลยนะ
อืม
พี่ชายหนูยอมรับเลยว่าเนี่ยถ้า ไปทุกครั้งนะโหเนี่ยหนูพูดกับพี่อู๋แล้วขนหนูลุกทั้งตัวเลยนะ
อืม เออใช่ใช่เหมือนกัน
ไม่เคยให้หนูแบบ ไม่เคยให้หนูบอกว่า ไม่เห็นจริงไม่มีคำว่าไม่เห็นจริงค่ะถ้าเกิดว่า
อืม
หลวงปู่ชอบให้ท้าใช่ไหมเวลาหนูจะช่วยลูกศิษย์อ่ะ
อืม
ถ้าหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์จริงอย่างที่หนูเคยรับรู้ลูกศิษย์หนูคนนี้ต้องหายต้องหายหายเรียงตัวโอ้โหปลวกแดงหลวงปู่สวงดังมาก
อ
มาจากสายื
ม
ทั้งนั้นเลยพี่ถึงขนาดเขาเช่ารถตู้ไปกลับกันอ่ะ
<laughs> เนอะเออดีดีนะหลวงปู่เราจะได้ดัง
หนูช่วยคนรอดตายอ่ะรอดตายเยอะเลยนะพี่
อืม
ใช้คำว่ารอดตายเลยดีกว่า
อืม
หนูบอกเลยว่าไม่รู
อืม้
ใครรักหลวงปู่กี่เปอร์เซ็นต์แต่อุตสาห์รัก200%อ่ะ
อืม ให้พี่อู๋มากกว่า
ใช่
<laughs>
ไม่รู้อะยืนหนึ่งอะยืนหนึ่งอะ
อืม เพราะว่า
หลวงปู่ยืนหนึ่งอะพี่
ตอนพี่อู๋ทุกครั้งนะพี่อู๋จะต้องนึกถึงหลวงปู่ก่อนเข้าห้องผ่าตัด
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ครั้งล่าสุดที่อะไรนะตอบลูกหมา
ค่ะ
หลวงปู่อย่าให้เจ็บนะ อย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย
อ่า ใช่พี่
โอ้ถ้า
ใช่
ระหว่างทำพี่อู๋เห็นเลยว่าหลวงปู่ยืน ติดเตียง
นะ
หลวงปู่หมุนยืนห่างไปอีกนิดนึงหลวงพ่อเกษมอยู่หัวนอนแต่ยืนลึกไปหน่อยนึงพี่เห็นหมดเลย
เห็นไหม ใช่ เห็นไหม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 
อืม
มาดูแลพี่หมดแหละ
โอ้ตั้งแต่เริ่มผ่าตัดบายพาสมาก่อนเนี่ย
ใช่
ก็มายืน 3องค์เหมือนกัน
โอ้โห พี่คิดดูอ่ะมีที่ไหนอ่ะให้ทั้งสามตัวบนให้ทั้งสองตัวล่างอ่ะ
อืมใช่
พี่คิดดู
<laughs> ก็เหมือน
พี่อู๋ก็บอกคลิปเลยพี่อู๋ก็บอกคลิปบอกในคลิปเลย
เออเหมือนที่ว่าใช่ไหม ที่เหมือนกับที่ว่าของพี่อู๋ให้มาที่ว่าอะไรตอนนั้นเหรียญอะไรนะไอ้ปู่ให้ตัง300อะไรไอ้235
ใช่ ใช่ใช่ 370
สอง
235 บาท
แล้วก็ไอ้เหรียญไอ้อะไร 522 522เหรียญ
ใช่ ใช่
มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
ใช่ค่ะ มีหลวงพ่อก็ให้หลวงพ่อพุฒ ให้ปฏิทินมาละ
อืม
ทีนี้หมดบอกว่าลูกปกติท่านจะให้หนูปีหนึ่งก็คือมัดหนึ่งเลยอ่ะพี่
อืมอืม แล้วมงคลจักรพรรดิล่ะที่ว่าทำบุญกองพระป่า
ได้มาเลย ยังไม่ ยังไม่ได้นะ
2,565 บาทอ่ะ เป็นเจ้าภาพ
อ๋ออันนั้นทำบุญกฐินแน่เลย
เออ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 นั่นแหละได้มั้ง
กฐินพี่ กฐินอันนี้หนูยังไม่ได้แต่พ่อบอกว่าเดี๋ยวมารอบหน้า
อืม เดี๋ยวเก็บเดี๋ยว ว่านึกว่าจะเก็บไว้ให้งั้นไปเอากับหลวงพ่อนะ
ไม่รู้มีเปล่าไม่พูดบอกว่าเดี๋ยวพ่อจะเก็บเหรียญมาให้ก็ไม่บอกพี่อู๋ต้องให้หนูเหอะ
<laughs> ได้
เอาชัวร์ก่อน
ได้ได้ได้เพราะว่าท่านเพิ่งส่งมาให้พี่อู๋20
นะคะ
เหรียญ
โอ้อ๋อทำไมหนูคุยกับพี่อู๋แล้วหนูเดินมาหน้าหิ้งบูชาหนูขนลุกตลอดเลย
อืม อืม
<laughs>
ก็อย่างเมื่อกี้อาจารย์ก่อนที่จะคุยกับอุสาเนี่ย
ก็ ค่ะ ค่ะพี่
พี่อู๋ก็คุยกับเฮียไพโรจน์ ก็พูดกันถึงเรื่องร่างของหลวงปู่
อ๋อ
ร่างที่241อยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
ศรีสะเกษอยู่ที่ลิงไอเนี่ย
ค่ะ
ท่านจะแบบว่าร่างของปู่ในองค์นี้จะพูดแบบว่าลักษณะว่า ผู้ดีอ่ะผู้ดีผู้ดีผู้ดีเป็นร่างผู้หญิงนะร่างผู้หญิง
ค่ะ
แล้วท่านจะรู้หมด
ค่ะ
ท่านจะรู้หมด
ค่ะ
ตั้งแต่ท่าน
ค่ะ
หลวงปู่ ออกจากร่างมีใครอยู่บ้างอะไรยังไงแบบไหน ทุกอย่าง
อืม
แกพูดเป็นฉากฉากฉาก แล้วแกก็
ค่ะ
แกก็สอนดีนะ
ใช่ค่ะพี่ของแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะพี่อู๋
อืม ใช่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 แกก็บอกว่า
คนที่จะเป็นร่างแบบ
อืม
ใช่มันไม่ได้แบบอุ้ยมาปุ๊บจับไม่ใช่นะคะหนูเนี่ยมาตั้งแต่อายุ26นะพี่แต่หนูไม่เชื่อหนูหนีพระพิฆเนศมาตั้งแต่อายุ26เลยพี่
ใช่ใช่ใช่ อืม เออ
หนูมาเป็นร่างตอนอายุ39นะ
อืม
ทำให้หนูเห็นนะทำให้หนูเห็นทำให้หนูได้อย่างที่
อืม
จริงๆอ่ะแล้วพี่อูหนูเป็นคนวิทยาศาสตร์นะหนูเป็น manager factory นะ
เออ
ใช่ค่ะหนูดูดวงไม่เป็นนะพี่
อืม
หนูเนี่ยพิธีกรรมหนูก็ไม่ได้เรียนนะ
อืม
พิธีกรรมการตั้งศาลหนูไม่ได้เรียนนะคะพี่ แต่หนูตั้งหนูเชื่อว่าหนูทำแบบระดับใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะพี่งานไม่ใช่เล็กๆงานเวลโกนี่พระพิฆเนศองค์แสนกว่านะ
อืม อืม
แม่จริยานี่
อืม
ไว้ใจมากเลยค่ะ เหรียญทองการพิมพ์อ่ะเจ้าของเหรียญทองการพิมพ์อ่ะพี่ ที่ตรงพระราม3หนูก็ทำตั้ง4-5ที่เนี่ย
เหรอ
ใช่
อืม
โอ้ยเขาไม่ได้เชื่อหนูง่ายๆพี่
อืม เออ
เขาลองหนูเยอะ
สมมติว่าอย่างนี้ถ้าหากว่ามีคนที่สนใจว่าอยากจะปรึกษากับน้องอุษาเออน้องอุษาบอกเบอร์
ยินดีเลยค่ะพี่
บอกเบอร์มา เบอร์ติดต่อ
095
จ้ะ
165
จ้ะ
8358ค่ะ
อืมสำหรับท่านที่ ขัดข้องหรือมีอะไรติดขัด ทำไมมันถึงไม่
ใช่ค่ะ แม้กระทั่งเรื่องสุขภาพนะพี่
ใช่
ยินดีค่ะ
โอเค
เราก็จะหาวิธีการแก้ให้
ก็ ติดต่อน้องอุษาแล้วตรง
ค่ะ
ไอ้ค่าใช้จ่ายตรงนี้เราจะมีส่วนลดได้ไหมเนี่ยส่วนลดไอ้ค่าอะไรที่ว่า30,000อ่ะอืม เรา
35,000ใช่ไหม
เราหดมาให้มันนั่นหน่อยได้ไหมได้ไหม หรือว่าไปคุยกันเองเนอะ
ได้ค่ะ
เนอะเราคุยกันเองเอาตามกำลัง
ก็ ดูค่ะถ้าพี่
เออ
อันนี้คือ standard ของตำหนักอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่า
อืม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 
ถ้าเกิดเขาไม่ไหวอะไรเงี้ยคือ35,000นี่หมายถึงว่าทุกอย่าง
อืม
full หมดเลยนะพี่
อืมอืม
หัวคู่เป็ดคู่ไก่คู่นะคะ
อืมอืม
กุ้งหอยปูปลานะคะข้าวผ้าปลายำสำรับอีก5ชุด
อืม อืม
ข้าว5กับข้าว5ทองหยิบทองหยอดฝอยทองไม้ขนุนขนมชั้นจันอับนะคะถ้วยฟู
อืม
นะคะพี่ ขนุนประกบซ้ายขวาเป็นลูกขนุนแกะอีก5แพ็คนะพี่นะ
อืม
มะพร้าวอีกถาดหนึ่งนะพี่มะพร้าวอีกขึ้นอีกนะพี่คือมันฟูนอ่ะ
อืม อืม
เขาทำแล้วทุกที่ปังหมดอ่ะ
เหรอ
ไม่เคยโดนต่อว่าตั้งศาลมาหนูยังไม่เคยโดนต่อว่านะหนูเลยมีพลังที่หนูจะทำต่อไงพี่
อืมอืม อืมอืมอืม โอเคอย่างนั้นพี่อูห่วงไงห่วงบางคนน่ะที่เขาอยากทำแต่ทุนทรัพย์ของเขาไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ตอนนี้ ค่ะ ถ้าทุนทรัพย์ไม่ถึงเนี่ย
อืมอืม
คุยมาพี่ช่วยได้หนูจะช่วย
เอออย่างนั้นดีกว่าเนอะเออเพราะงั้นมันก็ยังอาจจะเป็นความหวังของคนที่อยากจะทำแต่ว่ากำลังทรัพย์เราไม่ค่อยมี
ช่วยได้หนูจะช่วย ใช่ค่ะ บางบ้านศาลแตกหักร่วงหล่นไม่มีปัญญาแบบเนี้ย
เออ อืม
หนูช่วยได้หนูจะช่วย
อืมอืมดีนะมันก็ได้บุญกับตัวเราเองด้วยนะได้ช่วยเขา คนที่ตกยากหรืออะไรเงี้ยพี่อู๋ก็อยากอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยพี่อู๋ก็ทำอยากทำบางทีโทรมาขอตังค์นะก็พี่อู๋ก็ให้
ถูกต้องค่ะพี่ ถูกต้องค่ะพี่
น้องแอนมันจะบอกโอ้ย แล้วทุกคนก็ขอหมดแล้วก็ตายดิ
<laughs>
เราก็เห็นว่าเราก็ไม่รู้นี่หว่าว่าเขาบอกเขาคุณอย่างงู้นอย่างงี้ไม่มีตังค์ น้องแอนมันก็บอกว่า
ค่ะ
พี่อู๋เขาเป็นราชการไม่ใช่เหรอก็บอกเขาเบิกได้นี่อะไร30อะไรไม่รู้ครับแล้วก็เอามาเอาเงินขอ500พี่อู๋ให้ไปอ้าวเขาก็ไปเบิกได้เขาก็มีเงินใช้อะไรพอพี่นึกขึ้นได้ว่าจริงดูว่าเฮ้ยแล้วทำไมเราให้เขาไปว่าเราไม่ทันคิดอะไรนะเออ
ไม่หรอกพี่อู๋ก็หนูบอกแล้วว่าพี่อู๋มีเทวดาประจำตัวจริงๆอ่ะถ้าเป็นสายเทพคือพระศิวะพระศิวะเป็นผู้ให้และผู้ประทานนะพี่พระศิวะไม่มีเรียกร้องให้เขาหมดตัว
อืมใช่ใช่ มันไหนว่า
พระศิวะให้หมด
บางวันว่างๆไม่รู้ทำอะไรอย่างเงี้ยไอ้ห่าเราก็ไม่ค่อยมีนะไม่ใช่ว่าเรามีนะ
ค่ะ
ไอ้ห่าโทรไปหาเพื่อนนะไอ้ห่ามึงเป็นไงบ้างมึงเงี้ยเดี๋ยวโอนให้มึงอะไรเงี้ย
แต่พี่ก็ไม่ขาดตัวนะ
เออ
ค่ะ แต่พี่อู๋รู้ใช่ไหมคะว่าพี่อู๋ให้จริงแต่พี่อู๋ก็ไม่เคยเงินขาดตัวจนตัวตายถ้าพี่อู๋จะทำอะไรมันจะมีเข้ามา
อืมมันก็อาจจะมีอะไรโผล่ๆมาเรื่อยอ่ะ
เหมือนกันค่ะ มันอาจจะไม่โผล่มาจนแบบปูนหรอกคนที่เป็นแบบเราเนี่ยใช้คำว่าเราคือการช่วยเหลือผู้คนเนี่ยเขาไม่ให้รวยหรอกพี่
อืม อืม นะ
เขาไม่ให้รวยแบบนอนกินอ่ะเขายังต้องให้เราสร้างบารมีเขายังต้องให้เราถามว่าสารเหนื่อยไหมโอ้สารเหนื่อยสุดวันนั้นสาไปกลับศรีสะเกษเลยนะ
อืม เหรอ
แฟนสาขับแบบไปกลับเลยนะถึงบ้าน3
อืม
ทุ่มนะ
อืม
หนูทำเสร็จหนูตีกลับเลยนะแฟนหนูนี่ขับแบบไปกลับเลย แต่เราอยากไปไง เราอยากไปเพราะว่าเราอยากช่วยลูกศิษย์ไงแล้วผลการตอบรับมันคุ้มค่าเหนื่อยมาก5
ใช่ใช่
เคสผ่านหมดเลยพี่
เออดี
เคสที่ลูกสาวเขาไปเรียนพยาบาลอยู่อเมริกาแล้ววีซ่ามันหมดอ่ะพี่
อืม
เขาให้หนูไปบนนะ เขาขอถวายครั้งแรกที่หนูไปบนเนี่ยเขาขอถวายM100แพ็คหนึ่งกับข้าวหลาม3 ชุด 9กระบอกใช่ไหมเขาขอแค่นั้นใช่ไหมคะพี่แล้วพี่รู้ไหมพอผ่านมา1 คืน 2 คืนเขาโทรมาบอกเมื่อวานที่หนูทำพอดีพี่ชายแต่งงานค่ะ
อืมอืม
บอกว่าคุณสาพี่สุมีอะไรจะเล่าให้ฟังเฮ้ยไอ้น้องพิมพ์อะ status มันผ่านว่ามันได้อยู่ยาวถึงกรกฎาเลยจริงๆต้องกลับสิ้นเดือนนี้นะพี่
อืม
นี่คือสิ่งที่เห็นละแล้วก็เคสที่ว่า เมียน้อย ทำของใส่ผัวเขาอันนั้นเป็นเจ้าของบริษัทเครื่องมือแพทย์ที่ใหญ่เลยอ่ะพี่
เออ
ผัวเขามีเมียน้อยอยู่ทางอีสานใช่ไหมเพราะว่าสายอีสานเขาเยอะ
อืม
ไม่กลับอ่ะมาก็จริงมาแบบผ่านแล้วก็ไป
อืม
เมียน้อยสามารถซื้อที่ได้แบบ40-50 ไร่แต่เมียหลวงอ่ะให้เมียน้อยโอนตังให้เมียหลวงทีละ 3,000 2,000 3,000 อย่างเงี้ยค่ะพี่
อืม
แต่วันนั้นต่างๆที่เราไปทำมาปุ๊บ สามีชวนภรรยาหลวงอ่ะ ไปเอาเงินเข้าบัญชีให้กี่แสนไม่รู้ยังไม่ได้คุยแต่เขาบอกว่าพ่อพาแม่ไปเอาเงินเข้าบัญชี แล้วก็ค้าง3
อืม
คืนยังไม่กลับเลยมั้งเนี่ย
อืม
ใช่ค่ะพี่อันนี้คือ2 เคสคือที่ไป5 เคสอะผ่านหมดเลย
อืม
ผ่านหมดเลยที่เราวิ่งใน5 เคสนะรอบที่แล้วอะพี่ ไปดูที่ของเต็มเลยแจกเลยค่ะหนูไม่เอากลับค่ะหนูไม่เคยเอาอะไรกลับค่ะหนูเอาไว้ให้แจกเด็กนักเรียนหมดเลยเอามาไว้ก็แจกไม่หมดก็บูดเน่าให้เด็กดีกว่า
อืม ใช่มันก็ มันเป็นภาระเรามากกว่าให้เขาไปงั้นดีกว่า
ถูกต้องถูกต้อง ใช่ค่ะ ก็พี่อู๋คิดดูอะสัมพันธ์ไหมอะสาเอาประทัดปกติวัดไผ่เนี่ยทำพิธีไม่เคยจุดประทัดนะสาเอาไปอะ2 รอบอะหวยออกทั้ง2 รอบเลยประทัดอะมีโชคจากประทัดกัน2 รอบเลยนะ
หลวงพ่อพุฒแกไม่ชอบเสียงดัง
แต่แกบอกว่ามันติดชายแดนแต่ว่าเอาสิลูกเดี๋ยวนี้เอาสิลูกเราบอกว่าวันนั้นยังบอกเลยแล้วหนูไปไม่ได้ใช่ไหมกฐินเพราะว่า
อืม
<coughs> น้ำบ้านที่สิงห์บุรีบ้านแฟนน้ำท่วมแบบมิดหัวเลย
อืม อืม
แล้วก็แม่แฟนเข้าโรงพยาบาลด้วย
อืม
แม่แฟนก็คือแกเป็นแบบปอดไม่ค่อยดีอยู่แล้ว80 กว่าปอดติดเชื้อค่ะเข้าโรงพยาบาล3
อืม
คืนแล้วก็มาอยู่กับหนูเลยหนูก็ต้องดูแม่แฟนแล้วแฟนก็ต้องวิ่งไปช่วยพ่อที่สิงห์บุรี
อืม อืม
เราก็เลยไปไม่ได้ค่ะหลวงพ่อเลยบอกโอ้ยลูกสาวไม่มาไม่มีอะไรปุ้งปังปุ้งปังเลยเว้ยฉันบอก <laughs> แต่ป้าหมวยแกก็ซื้อค่ะป้าหมวยแกก็ซื้อไปค่ะ
<laughs>
ป้าหมวยแกถาม
อืม
ว่าสาลูกเอามาเขาเรียกว่ากี่นัดบอก10,000 นัด2 กล่องค่ะ
อืม
ไม่รู้ว่ากับวัดไผ่หนูถือว่าหนูเต็มที่
อืมอืมใช่ใช่
หลวงพ่อขออะไรมาได้หมดอย่างว่าแหละหนูมีสายลูกศิษย์เยอะค่ะต่างประเทศเยอะมากต่างประเทศก็ไม่มีค่อยมีโอกาสทำบุญว่ะเวลาเราบอกบุญอ่ะก็ได้แล้วทุกคนเขาเห็น
อืม
ก็พี่คิดดูอ่ะเทียนพรรษาไปได้ยังไงอ่ะเกือบ40 ต้นอ่ะต้นนะไม่ใช่เล่มนะ <laughs> ต้นที่1ต้นต้องหามนะคะยกไม่ไหวนะคะ
<laughs>
ก็ได้ทุกวัดอะค่ะ3 วัดอะที่หนูทำหลักๆนะก็คือหลวงปู่ชอน วัดไผ่หลวงปู่ชอนแล้วก็พลานเพชรหนูจะทำ3 วัดเนี้ยหลักเลย
แต่ว่าอุตสาห์เชื่อแน่เลยว่าทั้งหมดที่เราทำเนี่ยเป็นเพราะว่าหลวงปู่ ช่วยผลักดันด้วย
กำหนด
นะ
ใช่
แล้วก็หลวงปู่ช่วยกับให้กับ
ใช่ค่ะ
คนที่มาหาเราที่เดือดร้อนหลวงปู่ก็ช่วย
ใช่ค่ะถูช่วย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 
อืม อืม
ช่วยมากช่วยมากเลยพี่ ช่วยแบบสุดอ่ะ พี่อู๋ต้องคิดนะจากคนที่แบบจำใครไม่ได้เลยอ่ะจำลูกจำเต้าจำญาติพี่น้องไม่ได้เลยที่ระยองอ่ะที่ปลวกแดงอ่ะ
คือ อืม
เศรษฐีห้องเช่า100 ห้องนะหมดไปกับ พญาไทศรีราชา300,000ก่อนที่จะนึกถึงหนูอ่ะ
แล้วเขารู้จากไหนมาเขารู้จากไหนมาเออ
ดูเขาก็ทำ ก็สาม ตอนนี้สาบอกเลยอ่ะสาดังที่สุดในคลองกำตรงนั้นที่เรียกหมู่บ้านคลองกำอ่ะที่ปลวกแดงอะค่ะ
อ๋อ
ก็สาไปตั้งศาลพระพรหมให้กับเจ้าของห้องเช่าก็เป็นลูกหลานเขาเนี่ยวงศาคณาญาติเขาเองกันหมดอะค่ะพี่
อื ม
ประทัดออก3 ตัวตรงนะพี่ทุกบ้านเลยทุกคนทำพิธีเสร็จอะพอหวยออกอะเหมือนทำพิธีฟรีแล้วมีเงินเหลือ จากเลขประทัดนี่แหละพี่
เออ อืม
ใช่ค่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นนะถ้าหากว่าท่านที่สนใจมีอะไรติดขัดในเรื่องครอบครัวเรื่องการเงินก็ลองดูว่า
ค่ะ ค่ะแม้กระทั่งการทำธุรกิจนะพี่
เราทุกๆคนมีบุญและกรรมที่สั่งสมมาแตกต่างกันออกไป ฉะนั้นบางครั้งเราก็ต้องชดใช้กรรมที่เราได้ทำเอาไว้มาก่อน ซึ่งผลกรรมตรงนี้ไม่มีใครสามารถจะช่วยได้แม้แต่หลวงปู่สวง ฉะนั้นหากท่านขอให้หลวงปู่สวงหรือแม้แต่คุณอุสาหรือใครก็ตามที่ท่านศรัทธาแล้วไม่ได้ผลตามที่ต้องขอ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าผลกรรมของท่านที่ได้ทำมาตั้งแต่ในอดีต ไม่ใช่ว่าหลวงปู่หรือว่าใครๆไม่ช่วย เพราะฉะนั้นหากเราขอแล้วไม่ได้ดังขอ อย่ากล่าวโทษใครๆ ขอให้ท่านกลับมาพิจารณาสิ่งที่เราเคยกระทำในอดีต แล้วหมั่นสั่งสมความดีไปเรื่อยๆ สิ่งสำคัญที่สุด จะต้องทำความดีด้วยใจที่บริสุทธิ์ และผลบุญจะกลับมาหาท่านเอง ทุกเรื่องราวที่ทางช่องนำเสนอ ขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณด้วยตัวของท่านเอง อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ